ล่าสุดครับคุณจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีย้ำนะครับว่าตั้งแต่วันที่ สาม ตุลาคมนี้เป็นต้นไปครับ มาตรการส่งดี ดี Delivery จะมีผลบังคับใช้แล้วครับ หมายความว่านับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปในการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ แล้วก็มีการเรียกเก็บเงินปลายทางนะครับ ผู้ซื้อสามารถที่จะขอเปิดดูสินค้าก่อนได้ หากพบสินค้ามีปัญหา สินค้าชำรุด สินค้าไม่ตรงปกนะครับ ผู้ซื้อสามารถปฏิเสธการชำระเงิน แล้วก็ไม่รับสินค้าก็ได้ครับ นอกจากนี้ครับหากผู้ซื้อชำระเงินไปแล้วครับ พนักงานขนส่งสินค้าก็ต้องมอบเอกสารหลักฐานการชำระเงินให้กับผู้ซื้อนะครับ เพราะหากชำระเงินไปแล้ว มาตรวจพบภายหลังครับว่าสินค้าไม่ตรงปก สินค้าชำรุด หรือเป็นสินค้าที่ไม่ได้สั่งซื้อนะครับ ผู้ซื้อก็สามารถแจ้งขอคืนเงินได้ภายใน ห้า วัน นับตั้งแต่วันรับสินค้าครับ และหากตรวจพบว่าเป็นปัญหาจริงๆนะครับ บริษัทขนส่งสินค้าต้องคืนเงินภายใน สิบห้า วันครับ แต่หากนับจากนี้ครับไม่เป็นไปตามมาตรการส่งดี เช่นกรณีที่พนักงานขนส่งสินค้าออนไลน์ ปฏิเสธที่จะให้ผู้ซื้อเปิดดูสินค้าก่อนนี่นะครับ ก็สามารถแจ้งได้ที่สายด่วนสคบ หนึ่งหนึ่งหกหก หรือที่แอปพลิเคชัน โอ ซี พี บี Connect ได้เลยครับ